วายตายแล้ว งานฉลองพลุสวยจังเลยอ่ะ งานเนี้ยมีแต่ผู้งานดีๆอะแก ขอบอกเลยนะว่า ก่อนที่ฉันจะกลับบ้าน ฉันต้องได้ผู้หล่อๆจ้ะไปหาผู้ดีกว่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพวกเราได้ยินไอ้ป้านั้นพูดเปล่าวะ เป็นไรบ้าเปล่าวะ ผมก็ยาวเหมือนไม่ได้สระผมเลยอ่ะ น่าเกลียดจริงๆเลย เห็นบอกว่าจะมาจับหนุ่มๆ เฮ้ยหนีดีกว่าทุกคน
ใช่ค่ะพี่มาโนหนีกันเลยค่ะไปเร็วไปเร็ว เมื่อกี้ฉันแอบได้ยินพวกมันนินทาฉัน ผมฉันมันเป็นยังไงล่ะ ฉันก็แค่ผมไม่ได้สระเองแกต้องเจอฉันแน่ ไอ้พวกว่า มาแล้ว ฉันตามหาแกที่มหาวิทยาลัยที่แกอยู่แล้วนะคะกับมหาวิทยาลัยทำนายยาว ฉันทำนายทุกอย่างที่ขวางหน้าเพราะฉันเป็นคนจึ้งคนสวยคนหนึ่งแกดูผมฉันนะคะ ผมฉันมันไม่ได้ธรรมดาโอ๊ยนั่นมันไอ้เนื้อคู่เอาเนื้อคู่กูหายเอาทางนี้ไอ้บ้าอุ้ยอย่าลงรูนะคะ ปิดรูเลย มาเลยค่ะเนื้อคู่ ขอวางกับดักหัวใจก่อนเลยเลยค่ะ โอ้ยน้องมานพเอ้า น้องมานพเนี่ยเขินพี่คามิโกะเหรอจ๊ะปิดประตูใหญ่เลยอะอุ้ยจะลงลิฟต์ไปไหนโอ้ มีการมาหลอกกันด้วยนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ผู้ชายหล่อยอมให้หลอกได้ แต่ขออนุญาตนะคะ ฝากความรักไว้ที่ตัวหนึ่งแมทโอเค เอ้ยวางกับดักก่อนแกลงไปข้างล่างแล้วว่า สวัสดีจ้าอุ้ย วิ่งเหรอคะเป็นคนชอบแบบนี้ใช่ไหมชอบให้แบบใช้ความรุนแรงนิดนึงใช่ปะได้เลยค่ะมานพค่ะพร้อมแล้วจ้าโอเคนะปิดลิฟต์ไปก่อนหนึ่งทีเลยนะคะ ชอบแบบซาดิสก็ไม่บอก เดี๋ยวจัดให้เลยจ้าน้องประตูปิดเก่งมากเขินใช่ปะเขินแหละเฮ้ย อีนี่เป็นใครอ่ะ อีนี่บังอาจมากเลยนะคะ จะมาแย่งมานพเหรอนี่หนึ่งทีเลย อีกสักทียังไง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 วิ่งไปนู้นแล้ววิ่งไปนู้นแล้ว พี่ปิงเหรอคะตามมาเร็วฉันขออนุญาตปิดก่อนนะ เพราะว่าการปิดหลุมคือที่สุด แกก็ลงไม่ได้แล้วสินะอุ๊ย นี่มันฮาเร็มของยายมานพเหรอคะ มาอุดรูแบบนี้ งงไม่งง ใครไม่งงจะงงมากนะคะ โอเค ลงหลุมปะลงหลุมปะขอให้ลงเถอะขอให้ลง วางกับดักหัวใจยายวาวุ่นก่อนเลยนางยูริเหรอคะนางญี่ปุ่นมานี่เลยนางหลบการโจมตีของเราได้หนึ่งครั้ง แค่ครั้งเดียวแค่ครั้งเดียวเท่านั้นน่ะครั้งเดียว ครั้งเดียวไหมครั้งเดียวไหมยังไงมันมีกล้องแล้วแกและถ่ายไหมไม่โดนค่ะ ไปค่ะ อีกหนึ่งทีนะจ๊ะมาถ่ายรูปฉันสิจ๊ะฉันสวยขนาดนี้นะจ๊ะมาถ่ายรูปฉันแกไม่มีทางรอดพ้นจากฉันเลยหรอกค่ะนี่แน่ไปเลยค่ะสับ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 นี่แน่บังอาจมาบูลลี่ผมฉันเหรอคะจะไปหาต่อดีกว่าอีไหนอีไหนอีไหนมันจะมาบูลลี่ผมฉันอีกเดี๋ยวเจอแน่ค่ะอีไหนมาบูลลี่นะดูนะคะ ผมฉันมันนุ่มสลวยสวยเก๋นะจ๊ะหนูจะมาทำแบบนี้ไม่ได้จ้า อุ๊ยมาแล้วค่ะนางแมวเหรอคะนางแมวน้อยนางแมวน้อยยายแมวยังไง ยังไงยังไงโอเค วางกับดักหัวใจยายบาวุ่นไปก่อนนะคะลงไหมลงไหม อย่าบอกนะว่าจะลงมาเอาวิญญาณอะเฮ้ยแกอยู่นั่นอยู่นั่นอยู่นั่นหรือว่าเราควรจะอยู่ทางนี้ดีไอชาไอชาไอซานตี้นะคะผิดเทศกาลแล้วหนู ผิดเทศกาลแล้วหนู มาดิมาดิมาดินางหลุดไปแล้วหนูแล้วและทางนั้นและทางนั้นโดนเข้าเลยนะคะกับดักหัวใจยายวาวุ่นสับเข้าไปที่หนึ่งทีผมสวยมากนักเหรอจ๊ะฉันจะเอาผมของแกมาต่อเป็นขนกิกกี้ของฉันจ้าถอยไปเลยนะจ๊ะยังไงซินางกลัวแล้วนางวางวิญญาณละคือจังหวะนี้เราก็จะมีความ feeling แบบ ขังเป็นห้องต้องขังนะคะห้องต้องขังขังไปก่อนอีนี่ก็สวดเพลินเลยอีมานพมานี่เลยฉันเริ่มจากชอบแกเป็นเกียรติแกแล้วนะมานพแกทำอย่างนี้กับฉันไม่ได้นะคะเอาครีมนวดมาเดี๋ยวนี้เลยนะไอชาครีมนวดของแกอยู่ที่ไหนฉันดูนะว่าแกเก็บครีมนวดไว้ใช้คนเดียวอะแต่มันไม่ใช่หน้าที่ของแกที่แกต้องเก็บเลยเพราะฉันก็เป็นผู้หญิงเหมือนกันรู้จักไหมคะว่าผู้หญิงถึงผู้หญิงนะคะนี่เนี่ย เอาครีมนวดมาให้เดี๋ยวเด็ดครีมนวดนี่นะได้แล้วนะคะครีมนวดสีม่วงด้วยแหละโอเค สิจ้าพี่ปิงยังไงล่ะคะยังไงล่ะคะขอแมวหน่อยได้ไหมคะเพราะว่าเอ้ยนางเข้ารูไม่ได้อะค่ะฉันก็งงนะว่าทำไมผมฉันเข้ารูไม่ได้อะยันเยอะเหมือนกันนะแกไม่เป็นไรเดี๋ยวเราวางกับดักหัวใจเยวาวุ่นก่อนเฮ้ยมันเลี้ยวไปทางหลังมหาวิทยาลัยว่ะแกเอาดีๆเลี้ยวไปก็หนีไม่พ้นหรอกจ้ะเพราะฉันน่ะผมยาวนี่ดูค่ะซูเปอร์แมน landing เวอร์พร้อมแล้วอยู่ไหนวะอีนั่นอยู่ไหนวะอ๋อเจอแล้วนะจ๊ะขอแมวของแกหน่อยได้ไหมเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ผู้ชายหล่อมาสวดเลยเหรอคะมาสิจ้ามาสวดใกล้ๆหูของป้าเร็วป้าต้องการผู้ชายหล่อๆมาสังเวยแกจะต้องเป็นคนที่สังเวยระตุกเวยนะคะอุ๊ยนาง เสียดายถ้านางวิ่งขนาดนั้นคือจบละแต่ว่าไม่เป็นไรนะคะแล้วก็วางกับดักไปก่อนให้เราจะทำได้แล้วกันนะคะนี่แน่มาเอาอีพี่ปิ๊งก่อนแล้วกันนะคะส่วนกระเส ส่วนกระเสมันหนุ่มกันชัยเลยมึงยังไงยังไงอีนี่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 นะคะนี่แน่นะคะหลุมป้าหลุมป้ามันก็กระโดดลงไปคิดว่าฉันจะตามไปเหรอฉันไม่ได้โง่หรอกนะจ๊ะเพราะว่าตรงนี้ผมฉันอยู่เยอะมากๆเลยละจ้ะแล้วแต่ยูริจะต้องเป็นรายต่อไปค่ะอย่าบอกนะว่านางจะถ่ายรูปฉันนะหุยน้ำมนต์ ศาสตร์ก็ไม่โดนนี่แน่ประเพณีสงกรานต์บ้านกสิยะนี่มันอยู่ประเทศญี่ปุ่นนะยะถอยไปเลยอีบ้าเจอฉันแน่ อุ้ยทำไมวิ่งกันแบบนึกว่า night market เวอร์แต่ฉันไม่สนใจหรอกค่ะเอ๊ะหรือว่าสนใจดีเฮ้ยเอาไงดีวะไปไกลยัง อุ้ยมันก็ไกลอยู่นะแต่ว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรถือว่าเราก็อ้า สมน้ำหน้ายังไงเลยยะนี่แหละผมของฉัน ขอสูบครีมนวดจากหัวแกหน่อยแล้วกันนะจ๊ะโอเคแล้วจ้ะเดี๋ยวป้าไปหาต่อดีกว่าอุ้ย มีคนติดตรงนั้นว่าแกวิ่งไม่ได้ดูตามาตาเรือเลยนะจ๊ะ โอ๊ยโหเอ้ยฉันลืมไปมันมีสายสิญจน์อยู่อ่ะฮ่าฉันวางกับดักไม่ทันค่ะแก โอเคมาเลยค่ะซานตี้ซานตี้มาเลยว่านี่มันเป็นประเพณีญี่ปุ่นนะคะมันเป็นจุดพลุญี่ปุ่นอยู่ แกมาใส่แซนตี้ผิดเทศกาลแล้วหนูมันผ่านมากี่เดือนแล้วอีบ้าแต่ว่าเจอแล้วฉันนะรู้สึกมาตลอดเลยค่ะว่าคุณพี่ต้องอยู่แถวนี้แน่ๆเลยเลยจ้ะดิฉันก็ขออนุญาตวางกับดักหัวใจยายวาวุ่นไปก่อนแล้วกันนะคะมาให้ผมอ้ายฉันปิดไม่ทันเว้ยแย่ชะมัดเลยอะไม่เป็นไรเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาวะเลี้ยวซ้ายใช่ปะขวาร้ายซ้ายดีโอ้ยมันก็ดีอะดีไม่ยอมให้ดีหรอกค่ะมานี่เลยบูลลี่ฉันหรอกค่ะถึงแม้มันก็ นี่แน่หนึ่งทีนะคะเป็นยังไงล่ะคุณเบ้ลงไปข้างล่างด้วย อีกแล้วฉันยอมรับไม่ได้เลยนะคะทั้งซานตี้ผิดเทศกาลอ่ะโอ้โหอุ๊ย นางเข้ารูเวอร์โอเคนางไปต่อแล้วค่ะกระเทยนางไปต่อแล้วว่าไม่โอ้น้อยสุดโอเคมีคนใช้ยาอยู่เฮ้ย อะไรอะข้างหลังใครวะเอ๊ะอีไหนวะ เฮ้ยว้ายที่รักที่รักตื่นได้แล้วนะจะไปไหนล่ะมานี่แล้วข้าพเจ้าอยากกินไทโกยากินะเจ้าค่ะโอ้ยทาโกยากิค่ะ ทาโกยากินะบอกทาโกยากิหน่อยฮะยังไงล่ะจ๊ะมานี่เลยฉันชอบกินทาโกยากิก็เพราะว่าผมของฉันมันเหมือนกับปลาหมึกยังไงล่ะจ๊ะแล้วก็ ปลาหมึกปลาหมึกบอกว่าปลาหมึก ลงไปเลยสิยะอีบ้าจบแล้วเลยค่ะมาทางขวาแบบนี้กระเทยไปไม่รอดแน่นะคะบอกเลยว่ากระเทยไปไม่รอดแน่แต่ไม่รู้ว่า แล้วมันก็เลี้ยวมาทางนี้เหรอทางนี้เหรอครั้งสุดท้ายค่ะนี่คือปั๊บ โอ้ ขอบคุณสำหรับอาหารมื้อค่ำด้วยนะคะทาโกยากิเนื้อมนุษย์นี่มันอร่อยจริงๆเลยแหละโอเคอุ๊ยนั่นใครนะจ๊ะซาตี้อีกแล้วอ่ะฉันเกลียดมันมากจริงๆเลยอ่ะนะคะลงเอ้ยทางไหนโอ้ยเฮ้ยโอ้ยทางนี้นี่มันหลอกฉันได้ลงก่อเลยนะ ทำไมเป็นคนแบบนี้ล่ะ โอเคค่ะฉันรู้สึกว่าฉันได้ยินเสียงใครอยู่ด้านบนไม่แน่ใจอ่ะฉันเจอแล้วนางซีปิ๊งป้าแมวเหรอคะป้าแมวมานี่เดี๋ยวนี้เลยนะป้าแมวจะไปไหนล่ะคะ สายสิญจน์ทำอะไรฉันไม่ได้หรอกนะป้าแมวอ้อย สเต็ปฉันพลาดไปอะค่ะทุกคนค่ะป้าแมวเหรอคะป้าแมวเหรอป้าแมวเหรอคะเขามีแต่ป่าเมียค่ะเนาะไม่ใช่ป้าแมวพักก่อโลกนะคะเขาป้าเมียมาเลยอ้าวป้าเมียมาเลยอ้าวเฮ้ยแล้วอีนี่มันชอบเลี้ยวซ้ายจริงๆเลยนะคะเพราะขวาร้ายมันซ้ายดีซ้ายมีโอกาสที่จะรอดสูงกว่าทางขวาอย่างไงล่ะจ๊ะแต่ว่าน้องปิงยังไม่เคยโดนเลยสักรอบหนึ่งนะจ๊ะงั้นเดี๋ยวขออนุญาตเลยแล้วกันนี่คือครั้งสุดท้ายที่แกจะได้โจมตีฉันอีกแล้วนี่แน่อุ้ยลืมกด execution ไม่เป็นไรค่ะขออนุญาตไปหาทาโกยากิอันสุดท้ายก่อนเลยนะคะอีนั่นเป็นทาโกยากิสีอ้อยทำไมนางใช้ยาแล้วอะเร็วไปป้าแก แต่ขอโทษนะคะ คือยังไงแกก็ไม่มีทางที่จะรอดได้หรอกค่ะใช้ยาแล้วยังไงสุดท้ายน้ำแดงแกก็เหลือครึ่งหลอดอยู่ดีค่ะฉันตีแกจนเจ็บแล้วนะคะคิดว่าน่าจะเหลืออีก2ครั้งเท่านั้นนะจ๊ะแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่านางจะรอดหรือเปล่านะจ๊ะโอเค ทางนู้นมันตันนะจ๊ะเผื่อไม่รู้อ่ะนี่แน่ <laughs> ลงไปก่อนเลยจ้ะอีพวกที่มันมาบูลลี่ฉันอะดูผมของฉันสิสวยขนาดนี้เริ่มเลย ถ้าเพื่อนๆทุกคนชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ yaisong นะคะเป็นกำลังใจดีๆให้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆเลยนะคะขอบคุณทุกคนที่สมัครติดตามแล้วก็รักกันค่ะบ๊ายบาย